ฝนกระหน่ำทรัพย์ 5 วันเกิด เงินทองไหลมาเทมา รวยชื่นใจ ดวงสดใสร่าเริง 1. สำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์ เรื่องเล็กอาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ แต่นอกเหนือจากนี้หน้าที่การงานของคุณนั้นจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก คิดหวังสิ่งใด หรือต้องการลงทุนลงแรงอะไรไป จะเกิดผลสำเร็จดี มีกำไรมากยิ่งขึ้น คุณจะได้รับดวงอุปถัมภ์จากเพศตรงข้ามสูงวัย จะนำโชคลาภวาสนามาสู่ตัวคุณ หากต้องการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ให้เลือกซื้อบริเวณที่ใกล้สถานีรถไฟ หรือสถานีรถไฟฟ้า จะถูกโฉลกกับท่าน มีดวงสามารถปลดหนี้สิน ออกรถใหม่ป้ายแดงได้เลยทีเดียว 2. สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดี ดวงชะตาชีวิตโดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การงาน เพศตรงข้าม ผิวขาว บุคลิกดี จะนำความโชคดีมาให้ อาจได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือชี้นำแนวทางในการประกอบอาชีพ ทำให้สร้างรายได้ได้อย่างมหาศาล แถมท่านยังมีเกณฑ์ถูกโชคลาภในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ให้เลือกซื้อบริเวณใกล้ร้านทอง ลองหยิบมาสักใบ ดวงมีเกณฑ์สูง จะถูกรางวัลหลักแสนถึงหลักล้าน มีเงินในบัญชี ชีวิตสุขสบายแล้วสำหรับคนวันนี้ 3. สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ คนวันเสาร์มีเกณฑ์ปีทอง ดวงชะตามีแนวโน้มจะรวยระดับมหาเศรษฐี มีเกณฑ์ถูกโชคถูกลาภ เจอเรื่องร้ายแรงก็หลุดรอดมาได้ ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ จะคิดหวังสิ่งใดสำเร็จทุกอย่างที่หวังไว้ ดวงชะตาจะเป็นเศรษฐีจากการเสี่ยงดวง ให้เลือกซื้อบริเวณใกล้โรงพยาบาล จะถูกโฉลกกับท่าน อาจกลายเป็นเศรษฐีนีหน้าใหม่ภายในเร็ววันนี้ 4. สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ คนวันจันทร์หลังจากนี้เป็นต้นไป มีเกณฑ์มีของมีค่าจากเพศตรงข้าม ลักษณะอ่อนวัยกว่า จะนำของมีค่ามามอบให้ แถมคุณจะได้รับการยอมรับจากคนที่เคยดูถูก เหยียดหยาม หลังจากนี้เขาจะเคารพคุณ ดวงชะตาจะรวยฟ้าผ่าจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง หากเจอคนขายหมายเลขขายใกล้วัดวาอาราม ให้ลองสุ่มหยิบมาสักใบ ดวงของท่านมีเกณฑ์สูง จะถูกรางวัลหลักแสน มีเงินเอาไปใช้จ่ายหนี้สิน ชีวิตของคุณจะไม่ติดค้างใครอีก แถมมีเงินเหลือเก็บก้อนโต ดวงชะตามีแนวโน้มจะรวยระดับมหาเศรษฐีอย่างแน่นอน สุดท้ายนี้ท่านที่เกิดในวันอังคาร ดวงชะตามีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้เพิ่มเงินเดือน คุณจะมีความสำเร็จที่ดี แถมเงินทองก็จะราบรื่นดีมาก โชคชะตามีเกณฑ์ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวง แล้วถูกรางวัลใหญ่ มีมูลค่าหลักแสนถึงหลักล้าน ให้เลือกซื้อบริเวณใกล้สถานีรถไฟ หรือบริเวณแหล่งชุมชน จะถูกโฉลกกับคุณมาก สามารถเอาเงินไปซื้อสิ่งของที่อยากได้มานาน แถมหนี้สินที่มีก็จะหมดไป หวังสิ่งใดสำเร็จโดยพลัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ